สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฟนตัวจริงของก๊อต จิรายุเรียกได้ว่ากำลังเป็นหนุ่มฮอตในขณะนี้เลยทีเดียวสำหรับหนุ่มก๊อต จิรายุตันตระกูลที่ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มหล่อที่ละลายหัวใจสาวๆจากผลงานล่าสุดกระเช้าสีดาในบทบาทของอัมพลหนุ่มนักเรียนนอกหล่อกวนทะเลนแต่สุภาพแบบลุคคุณหนูซึ่งเป็นที่พึ่งของนางเอกนุ่นวรนุชทำเอาคนดูอินสุดๆยกให้เป็นสามีแห่งชาติและต้องบอกเลยว่าในชีวิตจริงของก๊อตนั้นมีสาวรู้ใจแล้วและคบกันมานานเกือบ8ปีจูงมือฝ่าฟันอุปสรรครัก7ปีมาอย่างหวุดหวิดทีเดียวสาวคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นโบเบญจวรรณอาร์ตเนอร์นักแสดงสาวคนสวยส่วนเส้นทางความรักของทั้งคู่นั้นแม้อายุจะห่างกันก๊อตอายุน้อยกว่าแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการจีบเริ่มจากที่ฝ่ายชายนั้นเป็นแฟนคลับของโบมาก่อนและติดตามใน IG เลยให้น้องที่รู้จักกันมาขอเบอร์ให้และสิ่งที่ทำให้ก๊อตชอบโบก็คือเป็นผู้หญิงสวยที่ทำกิจกรรมหลายอย่างจนกระทั่งได้มาเล่นละครด้วยกันอยู่กองเดียวกันแต่ไม่ได้เล่นคู่กันก๊อตก็เป็นฝ่ายเอ่ยปากชวนโบไปออกกำลังกายและอาสาเป็นเทรนเนอร์ให้ต้องบอกเลยว่าก๊อตเป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวอีกด้วยเขามองเรื่องมือที่3ว่าควรสร้างความสบายใจให้กันและกันเรื่องบางเรื่องเรารู้แล้วว่าถ้าทำไปเฉยๆออกนอกเส้นทางไปมันจะนำหายนะมามากกว่านั้นแต่กว่าคู่นี้จะลงตัวเรื่องความรักต้องใช้เวลาปรับตัวหากันกว่า5ปีเลยทีเดียวเพราะต่างคนต่างมีอีโก้และเชื่อมั่นในความคิดของตนเองคุยกันเยอะปรับกันเยอะกว่าจะลงตัวแบบทุกวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ